ให้ความสัมพันธ์
สนุกสนานครับสนุกสนานวันปีใหม่ไทยครับผมส่งท้ายปีใหม่ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่สั่งซื้อไปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรีวิวสินค้าให้ กับผมให้กับทางร้านด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม ส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ หกแปดก็ ขอให้เพื่อนๆครับผมมั่งคั่งร่ำรวยครับผมเพื่อนๆครับผมวันนี้ก็นำเอา ปรีแอมป์ ครับผม เอ็กซ์ เจ็ด มาแล้วนะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ครับผม หนึ่งพันสามสิบ บาทมาให้เพื่อนๆได้ รับฟังกันครับผม สนุกสนุกครับผมกับเพลงสไตล์แดนๆครับผม ส่งท้ายปีเก่านะครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะเปิดเพลงสไตล์แดนๆนะครับผมเพื่อต้อนรับเพลงสไตล์เพลงปีใหม่ครับผม อย่างน้อยๆเราก็แก่ลงไปอีกครับผม <laughs> กับ ปรีแอมป์ ครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ครับผมตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันสามสิบ บาทเท่านั้นครับผมสไตล์นุ่มๆฮะ หนึ่งพันสามสิบ บาทครับผมเพื่อนๆสนใจก็จัดกันเลยนะครับผมสินค้ามาแล้วครับผมเพื่อนๆครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองครับผม สุขภาพแข็งแรงครับผมสำคัญสำคัญขอให้เพื่อนๆครับผมสุขภาพแข็งแรงครับผมร่างกายสมบูรณ์นะ อารมณ์เบิกบานอารมณ์เบิกบานครับผมท่านเพื่อนๆที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนครับผมนะท่านที่ยังไม่มีสามีภรรยาก็ขอให้เพื่อนๆได้มีครับผมนะเพื่อนๆที่ กำลัง จะร่ำรวยก็วันที่สองครับผมให้เป็นเศรษฐีครับผมวันที่สองเป็นเศรษฐีคนใหม่ครับผม ปีเก่าผ่านไปแล้วครับผมปีใหม่ผ่านเข้ามาก็ขอให้เรื่องเก่าเรื่อง ร้ายๆให้หายไปครับผมเรื่องดีๆนะฮะโชคดีๆเข้ามาครับผม เรื่องร้ายๆหายไปครับผมเรื่องดีๆให้เข้ามาครับผมเงินยังไม่มีก็ขอให้ เงินทองนะหลั่งไหลเข้ามาทุกๆท่านทุกคนนะครับเพื่อนๆครับผม
กินกินได้กินดีกินแซ่บอีหลีมีกินไว้ก่อน นอนนอนหลับสบายนอนตื่นสบายหายใจคล่องดี ตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ตั้งใจโชคดี ตลอดปีนี้
มาทดสอบเสียงกับ ปรีแอมป์ แยกทรัพย์อิสระครับผม เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด ครับผมเพื่อนๆครับ ตามสโลแกนถูกตังดังดีครับผม
ไอ้ชิงชับไม่มีพาย สง่างามสวยเกินใครใคร ให้ดีสมใจ ปีใหม่เออ
เพื่อชื่นชอบก็จัดกันเลยนะครับผมจัดกันเลยนะครับผมที่ตะกร้าได้เลยนะครับถูกใจโดนใจแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆ
ตลอดปีนี้ ไม่มีความภัย ให้ไทยไทยโชคดี ตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร